บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
ตอนนี้ไปพบกับเนื้อหารายการในช่วงแรกกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันนี้ทางรายการเช้านี้ที่ช่อง ห้า ได้พาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม ที่ทางบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัด ได้จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา นั่นก็คือกิจกรรมโครงการเฮเฟเล่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม ซึ่งเป็นการจูงมือกันไปร่วมสร้างสรรค์ความดีเพื่อน้องๆผู้ยากไร้ ที่โรงเรียนวัดเขาบ่อพลับ ตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์โดยมีคุณแมริวิกเฮลสเติร์น ผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริษัทเฮเฟเล่แห่งประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติเดินทางไปเปิดงานและมอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนวัดเขาบ่อพลับแห่งนี้กันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดสร้างห้องน้ำเพื่อสาธารณประโยชน์ การสร้างหลังคาโรงเรียนใหม่ แทนของเดิมที่ชำรุดเสียหาย ตลอดจนการมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การกีฬา ให้กับน้องๆด้วยนะคะ และน้องๆจากโรงเรียนวัดเขาบ่อพลับแห่งนี้ ก็ขอตอบแทนความใจดีจากพี่ๆ ด้วยการแสดงน่ารักน่ารักหลากหลายรายการเลยล่ะค่ะ
Not very convincing, but you know I love it.
ในนามตัวแทนของโรงเรียนวัดเขาบัวพับนะครับก็ขอขอบคุณบริษัทเฮฟาเล่ที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมดีๆแห่งนี้ให้กับโรงเรียนวัดเขาบัวพับ ซึ่งโรงเรียนวัดเขาบัวพับของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งในแต่ละปีเรามีงบประมาณจำกัด ซึ่งจะมาในการบริหารจัดการในโรงเรียน เดิมทีโรงเรียนของเราเนี่ยหลังคาเรารั่ว แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเราผุพัง เนื่องจากว่าโดนกระแสลมพัดครับในโอกาสนี้นะครับ โรงเรียนของเรานอกจากจะมีห้องน้ำที่สุขถูกสุขลักษณะแล้วนะครับ เรายังมีอาคารเรียนมีหลังคาที่ไม่รั่วแล้วก็นักเรียนเรายังได้โอกาสดีๆในการได้รับมอบอุปกรณ์กีฬาและเครื่องอุปกรณ์การเรียน ซึ่งทำให้โรงเรียนเรามีอุปกรณ์การเรียนที่ครบ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกับผมในนามตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาบัวพับ รวมถึงชุมชนวัดเขาบัวพับต้องขอขอบคุณบริษัทเฮฟเล่แห่งประเทศไทยที่มามอบโอกาสดีๆในโอกาสในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ
หลังจากกิจกรรมแบ่งปันสิ่งดีๆที่ได้จัดขึ้นในช่วงเช้าได้จบลงแล้วนะคะ ก็ได้มีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ระหว่างน้องๆนักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และพี่ๆชาวเฮเฟเล่อีกด้วย เรียกได้ว่าบรรยากาศในวันนั้นอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ
My joy. You truly do enlighten me. You're all I'll ever want and need. You got the best of me. So
คุณผู้ชมคะ เด็กๆในวันนี้ก็คืออนาคตที่ดีของประเทศชาตินะคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่ยากไร้ ขาดโอกาสที่ดีในการศึกษา จึงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่อย่างเราๆนี่แหละค่ะ ที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับพวกเขา เพื่อในวันข้างหน้า พวกเขาเหล่านี้จะได้เติบโตไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไปนั่นเองค่ะ
Feel me.
I can feel everything that you do.
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า